มาที่กล่องที่สองนะคะ มาที่กล่องที่สอง อ่ะโอเคเขาเขียนว่าพัดลมนะคะสภาพกล่องก็ยังโอเคอยู่
อ่า ตัว
นี่เลยรุ่นนี้ขายดีมากๆ
อ๋อ
ทุกคน รุ่นนี้คือขายดีมากๆคือเราถือออกไปเนี่ยเราไปเดินตลาดนี่จะมีคนมาถามเราเลยว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็ราคากี่บาทนะคะตัวนี้นะคะก็คือ Handheld Fan Ultra หนึ่ง นะคะยี่ห้อ JISULIFE นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำแบรนด์พัดลมทำแอร์คล้องคอแอร์เป่าแอร์มือถือนะคะตัวนี้ขายดีมากเนาะสเปคเป็นยังไงคะแบตเนี่ย เก้าพัน มิลลิแอมใช้งานได้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมง
ประมาณหกจุดห้าค่ะ
ประมาณหกชั่วโมงขึ้นอยู่กับการใช้งานนะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปรับระดับซึ่งสามารถปรับระดับได้ปรับได้หนึ่งร้อยหมายถึงมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ
อ่าใช่ค่ะเป็นเปอร์เซ็นต์
เออมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือมันก็สูงสุดมันไม่เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเข้าใจป่ะแต่มันมีเปอร์เซ็นต์ว่าความแรงของลมเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่อันนี้มันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแบตเขาบอกว่าหกชั่วโมงนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะแต่ถ้าเราลมพิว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 เนี่ยใช้ได้เต็มที่เลยแต่ถ้า
ก็คือค่อย
ถ้าลมแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะแบตก็อาจจะลดลงนะคะลูกค้านะแต่จะบอกว่า ยี่ห้อนี้รุ่นนี้คือขายดีมากที่ร้านบ้านลำโพงราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ๆสองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหลายคนบอกโหพัดลมตัวแค่นี้ราคา
วันนี้มีโค้ดค่ะ
สองพัน มันเป็นพัดลมมันเป็นแอร์มันเป็นให้ความเย็นมันไม่ต้องเสียบปลั๊กมันมีแบตเตอรี่
แต่ว่าวันนี้มีโค้ดค่ะ
นะคะ อะไรนะ
วันนี้มีโค้ด
วันนี้มีโค้ดส่วนลดด้วยถ้าใครกดสั่งซื้อน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณสองพันต้นๆอ่ะ
สองสอง
สองพันสองร้อย เอ็กซ์ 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 เออประมาณนี้นะคะของมันต้องมีอ่ะเออของมันต้องมีมีจีจี้ไปตลาดเนี่ยมีจีจี้คือเวลาเราไปตลาดนะเราไม่สะดวกถือใช่ไหมเราจะใส่เป็นแอร์คล้องคอมีแบบนี้ เนี่ยถ้าใครอยากดูรายละเอียดอ่ะดูในตะกร้าได้แล้วก็ถามมาได้นะคะนี่ เนี่ยเป็นแอร์คล้องคอแบบนี้เวลาเราไปตลาดมันก็จะได้เป่าจะเป็นลมไปตลาดคือหนึ่งอากาศมันอบอ้าวคนมันเยอะแล้วเราต้องไปซื้อกับข้าวชีวิตเราต้องอยู่แต่เราจะไปตายที่ตลาดไม่ได้เข้าใจปะเออเราก็เลยต้องมีอุปกรณ์ช่วยเสริมว้าวคือแบบพรีเมียมแกะกล่องมาพรีเมียมเลย เนี่ยตัวเขาอ่ะดูทุกคน มีน้ำหนักนะทุกคน สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้มีโค้ดส่วนลดว้าวสวย เนี่ยจะให้ให้จะให้จะเปิดให้ดูถ้ามันมีแบบนะ เหมือนอ๋อมีมีมีแบบอันนี้ความเย็นเท่าไหร่นี่สี่สิบแปด แต่เย็น เย็นนะเป่าคอปรับเป่าตรงจุดที่เราแบบว่าเหงื่อออกง่ายอะไรอย่างงี้นะคะเพิ่มระดับ
เลื่อนขึ้น
เพิ่มระดับ เพิ่มระดับไปที่โอ้ยเมื่อกี้นี้ ทุกคน ทุกคนเป็นไดร์เป่าผมได้ด้วย เป็นลมเย็น เป็นไดร์เป่าผม อ่าอันนี้ความห้าสิบเก้า เดี๋ยวปรับอีก พลีชีพมากเก้าสิบสามน้ำลาย น้ำลายปิวรีวิวแบบพลีชีพพัดลมนะคะแอร์ลมเย็นของ JISULIFE นะคะตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย กว่าบาทนะคะโอเคเลยเนี่ยแรงมากปากเผวอเลยว้าวโอเคสีสวยมีหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยนะคะเป็นแบบเราจะเอาไปแบบ ออนไลน์เราจะไปแบบไปพักต่างจังหวัดแล้วบางโรงแรมรีสอร์ทเขาไม่มีไดร์เป่าผมให้เราก็เอานี้เป่าผมได้ทุกคน ประโยชน์เยอะนะคะประโยชน์เยอะ